อะไร มันต้องเปิดกล่องแล้วจังหวะนี้นะครับ
ไม่เวลเหรอ
เอานมเราทมเต้นก่อน
อัดคลิปด้วย
ได้อะไรได้หมวกหย่อยๆปะ
กูยังไม่ได้เปิดเลยเนี่ย
เอาดิ
กูอัดอยู่เนี่ย อัดอยู่เนี่ย
อะไร
เอาว่ะ เดี๋ยวก่อนจัดก่อนสัก
อะไรวะ
อ่า สักสามสิบ
ชุบตี้ชุบตี้
เอาว่ะเอาว่ะ
ชุบตี้
เอาจริงด้วย
บวกว่ะบวกบวก ไอสัตว์
โอ้ย
ชุบตี้ชุบตี้
ไอสัตว์บวกบวก มีอยู่เจ็ดพันสองเอ็นเอ็กซ์
ตอนรับอลิชา
กลัวอะไร นี่คือมาหา inner ถาวรจากไอ้นี้เว้ยมันมีโอกาสได้อยู่ ผมถาวรก็มี
อ่ะ
เปิดเลยบวกบวก
หาชุบตี้
บวก บวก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  เอาขึ้นก่อน โป๊ะเชะไอสัตว์ชุดไอเซตออก กดไม่โดนหน้าหี โอ้ถ้าเมื่อกี้กล่องแรกกดโป๊ะไอเซตนี่คือ เชี่ยมาก กูจะวิ่งรอบหมู่บ้านสัก
ไม่ได้ดีใจเลย
รอบครึ่ง สามกล่องผ่านไป ได้แต่หอยหมา อ้ออุ้ยอะไรเนี่ย อุ้ยถาวรนี่ไงได้แล้ว inner ถาวร ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไหน
ได้แล้ว
เอาอ่ะ
นี่ไงได้แล้ว <laughs> กูกำลังจะเปิดหาแม่งได้เฉย
อุ้ย
<laughs> สบายใจแล้ว
โคตรแจ่มอะ
อย่างน้อยก็ได้ inner ถาวร อ๊บอืมไม่ได้ ออกดีวะ ผมถาวรผมถาวรมา นี่ที่อะไรเนี่ย
ก็เสียใจ
inner ถาวรสองอันแล้วเว้ย
หอยเอาชุบตี้ดิ
อุ้ย
พูดเป็นเล่น
เนี่ยสองอันแล้วเนี่ย จริงจัง ไปดูเดี๋ยวไปดูคลิปได้
เฮ้ย ชุบตี้ เอาชุบตี้มา
คุ้มแล้วคุ้มแล้วไม่รู้ว่าซื้อมาสามกล่องนี่ถือว่าคุ้มแล้ว inner ถาวรสองอัน
น่าเสียใจเหรอ
เอาให้ได้ไอเซฟพี่ไหม
สาบแช่งได้
พยายามอยู่ ไม่ต้องมาสาบแช่งกุเทพ อ๋อไวเซตนี้ ไม่ได้คุย
เออ อ้าว
อ้าวนึกว่าได้โอ้โห
เอาให้ได้เนี่ย
ตกใจหมด
คือตอนแรกกะว่าจะจิ้มตรงนั้นไงแล้วแบบว่าไม่เอาดีกว่าไปเอาอีกอันหนึ่งแม่งผิด ทางเทคนิค
ซ้ายขวาบนล่าง
ปกติ
เออ สุดท้ายไอเซตนี้ต้องฉลองแล้วเป็นเพราะอาริชาเต้นใต้ต้นซากุระ ต้องเปิดทีมญี่ปุ่นญี่ปุ่นด้วยนะ สามสิบกล่องเหลือยี่สิบกล่องนะครับสิบกล่องผ่านไปได้ inner ถาวรมาสองอันกูคุ้มละ โอ้โหขี่แกนไม่โดน คือแม่งเปิดเปิดไม่เคยโดนอ่ะ กูสุ่มแม่งเลยแม่ง
ลิงก์รัวๆ
คือแบบกดจิ้มแล้วแม่งจิ้มเบืดไปจิ้มเบืดมารู้สึกเครียดกูกดเลือกสุ่มแม่งดีกว่า
เฮ้ย
อารมณ์เหมือนกับว่าเหมือนกับเราไปตีสกอร์อีบินอะแล้วแบบกดแม่งหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอกาสติดสี่สิบแม่งกดไปห้าใบแม่งไม่ติดโคตรเดียเลย อ่า อะไรวะ อ๋อ ดี วาย Brace สิบอัน ก็โอ อุ้ยที่ปิดปาก ใครเอาไหม <laughs> โอ้โห ไอเซตอีกแล้วอ่ะ ออกหลายรอบมาเนี่ยแต่ไม่ได้เนี่ย
ได้มาแล้วใส่ยังไงวะ
สมใส่ดิวะ ออกหลายรอบมานะ ไอ้งองแงนะเว้ย ไอเซตอีกแล้วอ่ะ ไอ้คือเอาบ่อยแต่กดไม่โดนอ่ะ
ดีใจจุง
โอ้โห
สงสัยต้องทฤษฎีเดิม คลิกที่เดิมล้วน
แล้วจะออกออกบ่อยกว่าตอนเล่นเปิดห้าสิบกล่องคาร์ล็อกอีกนะแม่งออกเยอะมาก
รอชุบตี้อยู่แล้วเนี่ย
ชุบตี้อะไรวะ
<laughs> เราเปิดได้ชุบตี้อยู่นะ
เปิดได้แต่ชุบตัวเองว่ะยี่ยี่สิบอันแล้วเนี่ย
นั่นจะไป
โคตรแย่อะ
เออ
เนี่ยพี่ไม้เปิดได้ชุบตี้มาได้ใช้เลยเนี่ย
นั่นก็ดี เอาฮิวปาร์ตี้ด้วย
ดีวายเบสสี่สิบก้อนแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยใช้ใช้ยาวนาน โอ้คีแกนว่ะออกไม่ได้
ไงเอาเนี่ย เก็บไว้เวลนี่ไง
คือมันจริงๆมันเปิดมันก็มันก็คุ้มแหละ แต่ว่ามันก็ได้ของระเกะระกะไอ้สัส คีแกนอีกแล้วไม่ได้ ได้แล้ววะ Body Tattoo Permanent โอเค คุ้มอยู่ อีกสองกล่องสุดท้ายก็ยังไม่ได้ อะไรเลย เอ้ย ได้แล้วเว้ย ชุบตี้สิบอัน โอเค หมดทุกอย่างละสามสิบกล่องก็
ฮะสามสิบกล่องหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว ได้แล้ววะ Inner ถาวรสองอัน อ่า Tattoo ถาวรอันหนึ่ง ดี วาย Base สี่สิบ ชุบตี้สิบ ชุบตัวเองสามสิบ เฮ้ย คุ้มอยู่
เฮ้ยคุ้มแล้วล่ะน่ะ
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่วะ
ได้ชุบมานี่คุ้มแล้ว
เหลืออีกห้าพันสี่เหรอ อีกยี่สิบแล้วกัน ห้าสิบกล่องไป เหมือนที่พี่แล้ว จัดมา จัดมา อ้อย เลียขอ ขอพรหน่อย ขอพร
แหกนะ
ขอพร ขอพร แบบว่าอวยพร ไม่ใช่พร พีโออาร์เอ็น
นี่แหละแหกเลยไง <laughs> อันนั้นก็ละพรไหมล่ะ
กูเปิดแล้ว
เดี๋ยวก็มีคนวางลิงก์หรอก
ขอกดบนอย่างเดียวเลยแล้วกัน เออชุบตัวเองสี่สิบอันละ
ดับเบิลยู เอส เอ ดี อย่าลืม
ไอเซตออกอีกแล้วกดไม่โดนอีกแล้วทำไมมันกดวืดตลอดเลยวะโคตรฮี
ลืมตลอดอ่ะ
มันต้อง กดย้ำๆเชื่อกูกดย้ำๆย้ำ
เนี่ยกูย้ำอันบนอย่างเดียวนะยี่สิบกล่องนี้กูจะเอาแต่อันบนอย่างเดียว
ๆเออ
ไอเซตมันชอบออก ขวาล่างหรือเปล่า
อืม
ขวาล่างไอซิชอบออก
แกนซ้ายบนอะไรอย่างงี้วะ
เดี๋ยวพอกูกดขวาล่างปุ๊บแม่งบนออกครับละ
เออ
ขวาล่างกับซ้ายบนอะเห็นบ่อย
เหมือนรู้เหมือนรู้
เออเอาซ้ายบนนะ การแหกเจ็ดอันแล้วชุบตัวเองห้าสิบอันแล้วโอ้กูเกิดเพลินเลยเขาเนี่ย เอา ขวาแล้วกัน เฮ้ยเมื่อกี้ถ้าเกิดอันบนได้อะไรโอ้โห อ๋อนี่ชุดเซตนางพยาบาลนี่หว่า เอา สิบสี่กล่องสุดท้ายนี่ขอทางขวาหมดเลยแล้วกันขวาบนหมดเลยอ่า จัดไป ยาแปดสิบขวดละ วี วี เจ็ดวัน ยาร้อยยี่สิบละ โอ้ยคีแกน ไม่โดน
ขวาล่างซ้ายบน
เหลืออีกสิบกล่องเอากูกดบนให้หมดเลย บนให้หมดเลย
เฮ้ย อย่างนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยเมื่อกี้มันออกบนนะเว้ย มันไม่โดนไง
เออนั่นไงมันขวาล่างซ้ายบนไงเออ
หมายถึงบน
มันก็บนอย่างเดียวเลย
เออเดี๋ยวเอาบนอย่างเดียวละ
เทบนเทบน
บางทีคนถ้ามันจะไม่ได้มันก็ไม่ได้หายเลยนะเว้ย ไอเซตออกอีกแล้วไม่ได้ อ่า จริงๆมันคงชุดมันคงจะหนีหนีนิ้วกูแหละมันกดแล้วมันก็หนีไป
สัตว์ซื้อ inner ในตอนนี้ก็ได้เฮีย ประชดชีวิตไป
เฮ้ยได้สีดำแท้มาก็โอเค มีคนพยายามจะเข้า division แต่แม่งเกมปิดอยู่ โอเคไม่ได้หีแต่อะไรเลยครับผม มีแรงวะมี body tattoo ถาวรสองอันสีดำแท้
แล้วตอนนี้ใช้ได้แล้วเหรอ
ไหนนะ
ใบ permanent ใช้ได้แล้วเหรอ
ใช้ได้
เมื่อวานนี้กูยังใช้ไม่ได้เลย
อะไรวะกักเหรอ
ใบ permanent
Inner ถาวร
กูมีใบ tattoo อยู่
ดี วาย เบสห้าสิบก้อนวะ
แต่มันยังใช้ไม่ได้เลย ยังเมื่อวานยังใช้ไม่ได้แต่ไม่รู้ว่านี้ใช้ได้ยัง
ลองกดเข้าไปดูกดซื้อสดเลยปะล่ะเดี๋ยวก่อน
ไม่ก็มันมีใบ permanent ให้มาให้กูทำไง
เดี๋ยวกูลองไปซื้อ inner ถาวรดู
ไม่มึงลองที่มึงได้มา tattoo ถาวร
tattoo เหรอ
อืมพี่ไม้ลองดู
เออ
มึงกด tattoo ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้นะ
แล้ว inner
มันมันให้ซื้อใหม่หมดเลย
inner ได้
แทททูมันให้กูซื้อใหม่หมดเลย
แต่แทททูรู้สึกว่ายังไม่ขึ้น
Tattoo เหรอ Tattoo กูไม่ได้ไม่ค่อยแปะอยู่แล้วไง กู inner แม่งใช้บ่อย ได้มาสองอันวะเจ๋ง ใช้ของอะไรดีนะ แหมเลือกเพลินเลยวะโอ้โห คลิปแบบเปิดกล่องเจ๊งเสร็จก็มาดูนมอลิชาต่อ สุดยอด นี่กูจะปิด
สนองนี้ตัวเอง
นมตัวเองด้วย
แลดูเพื่อเธอนะ
กูจะปิด เฮ้ยมีแตงโมด้วยอ่ะ ชุดชั้นในแตงโม น่ารัก
สนองนี้ตัวเองเนี่ย
เดี๋ยว
มันเป็นแตงโมเลยเว้ย
เออมันเป็นแตงโมอันนั้นเอาใหม่มาใหม่
สนองนิด
มาใหม่แต่มันไม่เขียนไม่ยอมเขียนนิวอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าอะไรอันไหนมาใหม่มั่ง
มันมีแถวบนสุดอ่ะมีมาใหม่อยู่ประมาณสองสามชิ้นหรือเปล่า
มีของไอเซตด้วยนี่ ชุดไอเซตมันอ่ะ เราก็จะได้รู้แล้วว่าไอเซตจริงๆมันใส่ชุดชั้นใน
อีเสิร์ตเรส
แต่ชุดชั้นในมัน
ใส่สีดำไง
เดี๋ยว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 มึงคิดว่าพี่เจมส์ใครเนี่ย
อ๋อ อ๋อคือความจริงถูกเปิดเผยแล้วใช่ไหมว่าไอเซสใส่กางเกงใน
เออ แต่เป็นแบบขาเว้าสูง
หลังจากที่ส่องกันมานานว่าไอเซสใส่กางเกงในหรือไม่
เออ มันก็ดูดีนะ ชุดนี้มันก็ดูดีนะ ชุดไอเซตกางเกงในชุดชั้นในไอเซตเนี่ย เอาว่ะ จัดมาหน่อยแล้วกัน อ๋อ อันนี้โอเค อือ ฮาสิเพนยา โอเคครับ น่ารัก ชุดไอเซตจัดไป เหลือผมถาวรไม่ให้เราอ่ะ ถ้าเราไม่ได้ผมถาวรนี่ครบแล้วแต่งตัวสบายแล้ว พอละห้าสิบกล่องครับ เจ๊งไป เราชุดชั้นในนี้แหละ อ่า permanent ถูกต้อง advanced armor yeah เสร็จสิ้นการซื้อแบบไม่ต้องเสียตังอะไร สรุปเสียไป สามพัน เอ็น เอ็กซ์ ได้มามันก็คุ้ม แต่ว่า กดไอเซตวืดไปหลายรอบนี่ปวดใจ ก็นั่นแหละฮะ ถาวร จบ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 